เอาใส่ปลาคอไหมพี่น้องเอาก่อนพี่น้อง อืม เอา ใส่หวานๆครับใส่ปลาคอใส่หวานๆ อาทิตย์กำลังช่ำๆมันบ่ค่อยสุกปานใดนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมเอียบแสบนะครับ อยู่ทงไฮทงนาคือเก่าพี่น้องอยู่เถียงนาหน่อยอยู่สวนคือเก่านะครับ ได้ของแสบมาฝากพี่น้องคือเก่าพี่น้องเมนูพิเศษอาหารบรรเทานะครับ ปลาคอใหญ่พี่น้องเป็นหนึ่งปลาคอนะครับหนึ่งปลาคอใหญ่ ปลาคอมันไปซิดเบ็ดได้ครับ เมืองพี่น้องตัวนี้ประมาณสองโลกว่านะครับ มากระเจียวปลาแดกบรรเทาครับเป็นแจ่วพริกสดเอาไปขั่วปรุงใส่ปลาแดกแบบบรรเทานี่แหละเป็นแจ่วปลาหนึ่งนะครับ ก็ข้าวเหนียว ติ๊บนี่เนี่ยอุ่นใจเลยพี่น้องติ๊บใหญ่ๆมาพี่น้องมา หนึ่งใส่บักบวบนะครับแล้วก็มีผักสดมาแก้มนี่หนึ่งใส่บักบวบครับผักกวางตุ้งนะครับ หนึ่งใส่ผักอีตูบรรเทาหอมๆครับ เอาผักสดเอาบักถั่วบักแตงมาหยำกรอบๆนั่นพี่น้อง ครับแต่สำหรับผมมันต้องมีเรียกน้ำย่อยก่อนกินข้าวนะพี่น้อง <laughs> ก็ขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อ แก่ข้าวแล้วกินยังกระแสบอย่าว่ากันเถอะเด้อพี่น้อง อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวครับก็บ่ได้แนะนำให้ผู้ใดแก่ข้าวตามนะครับ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อมาครับมา แสบๆครับหนึ่งปลาคอครับแต่ผมก็ขออนุญาตครับ เออ ปลาคอใหญ่พี่น้อง ปลาคอปลาช่อนนี่แหละเนาะมาผม แต่ติ๊บเข่านี่ต้องเปิดเปิดปิดปิดได้พี่น้องลมมื้อนี้หนาวเข้ามาแล้วนะพี่น้อง โอ้มาผมก็ เอานี่ก่อนละ ขี่ผ่านไปผ่านมามันก็สิปิ๊กปิ๊กปักปักทักทายนะพี่น้องมึง เนื้อปลาไหมโอ้ อืม อืม โอ้ ดูต้นกินหนึ่งปลาควา เอาท่าได้พี่น้อง มึงเนื้อย่างแขน มึงพี่น้องอืมอืม หนึ่งใช้คำมินพี่น้อง เอาที่ติดมือเนี่ยวะพี่น้อง ข้าวหนึ่งมาห่อนๆ อืมเขาว่ากินปลาความันต้องลุยใส่มันก่อนได้พี่น้อง เอาหยากบนเนาะอ่ะพี่น้องมามา โอ้ อู้ยังไอทวนๆอยู่พี่น้อง ใส่ที่บ่หอนอยู่บ่ อืม ใส่ปลาคอพี่น้อง อืม เอา ใส่หวานๆครับใส่ปลาคอใส่หวานๆ อาทิตย์กำลังช้ำๆมันบ่ค่อยสุกปานใดนะครับ อืม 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 อย่างมันยังแสบพี่น้อง ใส่อีกเนาะ โอ้ใส่ยังแสบ ที่ยกให้เมืองนี่คืออยากให้เมืองเนื้อมันแข็งพี่น้อง เนื้อแข็งๆขาวๆนุ่มๆ นั่นเลยลุยหัวแล้วก็ลุยใส่แล้วลุยหัวตัวเลย แต่หน่อยๆมักๆพี่น้องแกม นี่ครับหอมแก้มปลาคอ มันจะแข็งแข็งอืมทำไม อืม อยากดูกินเลยเนาะ เอาออกด้านข้างก่อน นี่แก้มอีกข้างหนึ่งพี่น้อง นี่จบมองเนี่ยแขนๆนี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย เอากลางน้ำ ใบกับเขา คุยกับเจียวเนี่ยโอ้ย อืม มือเดี๋ยวนอนเนี่ยเอา บวบกับหวานหวานพี่น้อง อืม มันเค็มมันสิมี มันจะมีกางหน่อยๆพี่น้อง เอา อยากยกมือใส่มันนี่นะ แดงๆอยู่พี่น้องบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอาไว้ถ้าอุ่นเอาอุ่นเพิ่มกินอีกก็ได้บ่เป็นหยังนะครับ เขาก็กินต้มมันสุกเอา นี่แหละพี่น้องเนื้อมันยังหวาน นะ โอ้พี่น้องหลายครับ <laughs> เพิ่นขี่ผ่านมากันทักทาย อืม เนื้อยังหวาน อืม เอาบักทั่วมันยำแกมน้ำกรอบๆ ปลาตัวใหญ่ได้เปรียบมันแสบพี่น้องมันมันเนื้อนุ่ม หวาน อืม ดึงบอก อืม มาเด้อมาเด้อ ทักสู้มือครับเอื้อนว่าเขามาครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ เห็นกินเขาเนี่ยเขามาเลย นี่แหละของโปรด แต่หน่อยผมเนี่ย ถ้าได้ปลาค่อใหญ่นี่ซ้ำถึกเลขเลยครับ ว่าสิมาต้มหรือมันหนึ่งเนี่ย โอ้ แซ่บมากขนาด ตรงนี้มันก็สิเหนียวหวาน ครับต้องขอโทษขออภัยสำหรับเสียงที่มันหายอีกแล้วนะครับ พี่น้อง อาจจะเป็นที่ไมค์มันหลวมหรือเปล่าผมบ่แน่ใจ แต่ก่อนถ่ายผมก็เช็คไมค์แล้วนะครับ พี่น้อง เช็คสายที่เสียบไมค์เช็คทุกอย่างชาร์จไมค์มาใหม่บ่คิดว่ามันสิกลับมาเป็นแบบนี้อีกนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เสียงหายก็เลยต้องมานั่งบรรยายเสียงนะครับ ครับมาลุยกันต่อเนี่ยผมก็หยิบเนื้อแบบแน่นๆเลยนะพี่น้อง เนื้อนุ่มๆแน่นๆ เนื้อปลาช่อนมันสิแน่นอยู่แล้วพี่น้อง แต่มันก็สิมีก้างเล็กๆน้อยๆครับแต่แซ่บครับ เราได้บักบวบหวานๆมากินกับแจ่วปลาแดกนี่ครับพี่น้องนี่คุยเป็นแจ่วพริกสดนะครับเอาไปคั่วเอามาปรุงใส่ปลาแดกนัวๆเลยพี่น้องโอ้ยแซ่บขนาด ครับลองไปเฮ็ดเบิ่งนะแจ่วปลาแดกแจ่วพริกสดขั่วนะครับขั่วใส่หอมกระเทียมแล้วใส่มะเขือเทศนำเด้อพี่น้อง อันนี้มันสิมะเขือเทศมันก็สิซอยให้เปรี้ยวหวานนะครับเบิ่งเนื้ออย่างแน่นพี่น้องนั่งมานั่งเบิ่งพากกันกลืนน้ำลายไปนำครับแซ่บอีหลีพี่น้องแต่เสียดายที่เสียงสดๆมันหายนะครับ ผมเช็คไมค์อย่างดีเลยพี่น้องมึงโอ้บวบอย่างหวานเช็คไมค์ดีมาตลอด มันบ่ฮู้ว่ามันเกิดจากผิดพลาดจากตรงใดนะพี่น้อง มาเอาเรื่องการกินต่อนะพี่น้องบวบกับหวานหวานครับ ผมว่าผมสิตัดต่อให้มันแคบลงไปอีกนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเสียงมันบ่มีมันสิบ่ได้อรรถรสก็ขออนุญาตพี่น้องนะครับ ผมก็สิตัดให้กระชับเข้าไปอีกนะครับ ครับพอตัดกระชับแล้วนะครับก็นี่ครับ ผมก็จะหยิบตรงนี้มันบ่สุกนะครับไอ้หนึ่งปลาค่อนั่นมันอยู่ตรงนั้นมันบ่สุกกับตรงกลางมันก็บ่สุกผมสิไปอุ่นใหม่ครับเนื้อก็สิออกหวานๆอยู่แต่สิไปอุ่นให้มันสุกกว่าเก่านะครับได้มาคุยกับแจ่วนะครับแจ่วปลาแดกแจ่วพริกสดขั่วนี่โอ้ยแซ่บเลยพี่น้องเป็นหนึ่งปลาช่อนแจ่วพริกสดขั่วใส่ปลาแดกนัวๆเข้ากันดีขนาดพี่น้องแล้วมีผักหวานๆมาแกมนะครับผักบวบครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่พี่น้องให้การสนับสนุนมาเสมอมานะครับก็ต้องขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงในเรื่องของการต้องมานั่งพากย์เสียงนะครับ ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับลาจากพี่น้องไปกับเขาเขียวๆข้างหลังนะครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ